เขาเป็น รองนางงามจักรวาลเนี่ยเขาสวย
ดีใจไหมเราจะไปเที่ยวลอยกระทงกัน
ดีใจภรรยาป๋า
ไบร์ทดีใจไหมลูก
เขาเป็นรองมิสยูนิเวิร์ส
ไบร์ทหันมายิ้มหน่อยลูก
เป็นรองจากเจ้าปุ๋ยพรทิพย์ก็ดีใจสิคุณแม่ยายสวยเป็น
นี่รอ พอแล้วลูก เดี๋ยววันนี้เราไปเที่ยวลอยกระทงนะไปงานวัด
เจ๊แม่เขา ภาษาไม่เลย
โอเคจับมือพี่ตั้มหน่อย เราไม่ดื้อนะ จับมือ
เดี๋ยว จับมือ ภรรยาป่าเขาสวยนะคุณเจ๊แม่
ปัญหาน่วงหนัก
มีปัญหาเรื่องหนักอะไรลูก
แม่ยาย เขาเป็นรองนางงามจักรวาลนะเป็นรองจากเจ้าปุ๋ยพรทิพย์เขาสวยมาก
น่วมชักน่วมยัง
วันนี้เตรียมพร้อมไปลอยกระทงนะ
ขนาดอยู่มาเยอะยังสวยสวยมากเลยครับ
มีกระทงยัง
สาวไทยยังไงก็สวย
อ๋อสาวไงก็สวย
อัลกุม อัลกุม เขาเป็นสาวมุสลิมสวยสิ
จริงป่ะ เหรอ
ก็ผมอัลกุมมาบัต พี่แม่
ไม่มีเรื่องนะไบร์ทเราไปไม่มีเรื่องนะเราไปเที่ยวนะ
ไบ ไป
เดี๋ยวพี่ตั้มให้ไปเต้นเอาป่ะ
ก็ต้องเดี๋ยวหลง เดี๋ยวไปหลงทางนะ
เฮ้ยไปสาวรำวงมีสาวรำวงไปป่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตผมมีอะไรให้ป๋าพี่
สา วสวนแต่งแห่งเมืองสุพรรณชื่อเสียงเขานั้นลือลั่น
อ่ะ
ได้ยินแล้วชักหัวใจ
ทัดเพราะเข้าประกวดเทพีสวนแตงดาวลูกอ่ะ
และ
สายานะมอเตอร์ไซค์
ภาพจะมาลงกรุงทาราดัดทัด
ก็เลยลองช่วยกันหลอก
โอเค แล้ววันนี้เดี๋ยวไปเดินงานวัดป่ะเดี๋ยวคุณเอก
ไปต่อไปจะเที่ยวจะ เดินครับเดิน
คุณมั่นใจไหม
กันเคฟอสก็บอก
มั่นใจแล้วครับตอนนี้เขา
ไบร์ทมั่นใจไหมจะไปเดินงานวัด
มั่นใจใส่แว่นแล้วหล่อ
มั่นใจไหมจะไปเดินงานวัด
แล้วรอ
45
แล้วมีตังค์ยังดูดิ
ผู้หญิงเขาว่ารอรวยดิ
ดูได้มีตังค์ไหม
มั่นใจผ่านธนาคารแล้วมั่นใจ
ไบร์ทมีตังค์ป่ะไปเดินงานวัดอ่ะไหนอ่ะไหนพี่ตั้มดูเอ้
จำเบอร์ผมได้แล้วครับ
นี่ไงเกงแดงเนี่ย
เอาเกงตัวนี้หล่อแล้วลูก
ไว้คอ ทุกคนตอนนี้เหตุการณ์ปกติแล้วครับ
แกพากลับบ้านเลยใส่เกงใน
ไม่ไป
ไม่มีอะไรครับ
ตัวเดียวกลับบ้าน
แต่
ทุกวันนี้เหตุการณ์ปกติแล้ว
คุณต้องดูแลน้องเลยนะ
เดี๋ยวเราดูแล
ใส่เกงในตัวเดียวกลับบ้านเลยแบบชาลี
เราผ่านความรุนแรงไปแล้วนะป๋า
ถอดเสื้อถอดเกงใช่
ทุกวันนี้โลกสงบสุขแล้ววันนี้เขาทางนี้ทางที่เขาใส่เขาโสดเขาบอกเป็นวันประกาศอิสรภาพโลก
เกงแดงเสื้อ ไฟแช็กอะไรเงี้ย
เดือนพฤศจิกาเนี่ย
โอเค
โนเวมเบอร์ที่มันประกาศอิสรภาพโลก
โอเค
โนเวมเบอร์ที่นี่
ได้เลยได้เลย
พศ นั่น
ขอทาน อะไรนะ
พศโนเวมเบอร์น่ะเป็นงานวันประกาศอิสรภาพ
โอเคโอเค
ใครมองมือสวยนะ
ตามนั้นแหละ
ทุกคนชื่นมื่นกันหมดทุกท่านครับไว้ต้องเรื่องดีนะ
มือขอทอง
วันประกาศอิสรภาพโลกเลยนะ
โอเค ได้เลย
แค่มือนั่น
ใช่สิ เราก็เป็นมนุษย์เราเป็นปุถุชน
ใครนะ
human คือมนุษย์
โอเค
จุดแจงเขาอยู่ยังมีพ่อตา
แต่
มา human นี่คือมนุษย์ boy and girl มนุษย์
โอเคตามนั้นแหละ
ตามนั้นแหละครับ
โอเคจับมือกอดกันหน่อยรักกัน
รักป่าที่ จับมือเราต้องรักกันเพราะ
กอดกันกอดกันเร็วๆ
ให้ระวังคิงคอง
สามัคคีสามัคคีกอดกันไว้กอดกัน
สามัคคียืนอ่ะ
ยืนกอดกันหน่อย
ไป แต่เป็นเยาวชน
อุ้ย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 จับตัวกอดกัน
แต่
เราไม่ทะเลาะกันนะ
เราต้องเพื่อความ ให้โลกสวยต่อไป
หอมน้องหน่อยหอมน้องหน่อย
ถูกต้อง
โอเคตามนั้นแหละไปเดี๋ยวเราไปพร้อมกัน
ผมก็ตัวแค่นี้แหละ ผมเป็นนักร้อง ตัวแค่นี้แหละ